เอ้า อ่ะ yeah สวัสดีครับ ผมพีทเอง อ่ะ yeah กล้องเสียเหมือนเดิมครับผม มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะอืม เลิกเต้นเหอะไอ้เหี้ย <laughs> มันไม่เห็นอยู่แล้วล่ะ สวัสดีครับผมพีทเองจากช่อง Galactic Peace Studio นะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กับในช่วงของ Disney Plus Hotstar นะครับผมข่าวเกี่ยวกับ Disney Plus Hotstar นะครับผม และก็เกี่ยวกับ Star Wars ด้วยนะครับผม Disney Plus The Owl House หรือบ้านนกฮูกนะครับผม ภาษาอังกฤษกูก็ยังหลวยถ้วยเหมือนเดิมผมไม่ได้เรื่องนะครับผมก็ไม่เป็นไร บ้านนกฮูกนะครับผม ซีซั่นสองมาแล้วครับ มีทั้งหมดเจ็ดตอนนะครับผมซีซั่นสองมีทั้งหมดเจ็ดตอนและขอบอกว่า เป็นดราม่าอยู่กันนะตอนนี้ เพราะเพียงแค่การใช้สรรพนามผิดเท่านั้น สิ่งที่ผมดูอยู่นั้นผมไม่ได้สนเรื่องภาษาเลยครับผม ผมสนแค่ว่ามันพูดอะไร เพราะว่าตอนเราดูครั้งแรกใช่ไหม มันจะเหมือนอารมณ์ตอนเด็กที่เราดูก็คือ เอ่อ เราดูไปอ่ะ เราไม่ได้เอะใจอ่ะ แต่ถ้าเราดูมารอบสองอ่ะ เราจะเอะ <coughs> เราจะเอะใจรอบสองครับผม รอบสองรอบสามอะไรอย่างเงี้ย เราจะจับผิดได้ แต่เนี่ย <coughs> ทางฝั่งต้นสังกัดในการแปลฉบับเนี้ยของบ้านนกฮูกนะครับผมเขาเรียกร้องว่าแปลสรรพนามอะไรพวกนี้ผิดคำเรียกอะไรพวกนี้ผิด ก็ก็แล้วกันไปผมไม่ได้ซีเรียสอะไรครับผมซีเรียสแค่อย่างเดียว มึงอย่าโละทั้งหมดเจ็ดตอนแล้วก็หายไปอีกเดือนหนึ่งหรือสองเดือนนะ อันนี้กูจะกระทืบเลยทีเดียว ให้มีกูดูบ้างเฮ้อกูชอบดูมาก ขอบอกกันนะดิสนีย์การ์ตูนเรื่องนี้เป็นแรงบันดาลใจให้กูมีชีวิตอยู่ในช่วงโควิด ขอบคุณมากครับ กราบงามๆเลย ถึงแม้ว่า Disney Plus จะไม่เห็นผมกราบ แต่ตอนนี้กราบอยู่นะครับผมขอบคุณมากนะครับผมซีซั่นสองมาแล้วนะครับผม และถ้าถามว่าช่วงนี้หายไปไหนครับ ช่อง Galactic Peace Studio เงียบๆ ก็ช่วงนี้ก็กำลังทำโปรเจกต์เกี่ยวกับอ่า Star Wars Fan Storytelling หรือการเล่าเรื่องแบบ fan make นะครับผม fan make ประมาณแบบว่าเล่าเรื่อง story ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเหมือน Star Wars Fan Film ของฝั่งฝรั่งอะที่เขาถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับตัวผมแล้วไม่มีปัญญาครับผมวาดรูปวาดรูปการ์ตูนกำกับเล่าเรื่องอะไรอย่างงี้ก็ไม่เป็นครับผมทำได้แต่เล่าเรื่องอ่ะเล่าเรื่องพอเล่าเรื่องได้อะไรอย่างเงี้ยปากมีไว้พูดอะก็พูดได้ มือเขียนมันดูไม่สวยเท่าไหร่นะฮะถ้าจะให้ไปฝึกวาดรูปแล้วก็มาเนี้ยมันก็อีกนานอะไรอย่างเงี้ยก็เลยพูดแม่งเลย ผมเก่งพูดผมก็พูดเลยนะครับผมไปตามดูตัวอย่างได้เล่าเรื่องแบบสั้นๆ แบบข้ามตอนอะไรอย่างเงี้ยก็มีรูปประกอบนั่นแหละนะก็จะพยายามเอามีรูปประกอบมันจะได้แบบไม่น่าเบื่อเกินไปอะไรอย่างเงี้ยครับผมฝากผลงาน Star Wars Fan อ่า Storytelling นะครับผม แล้วก็ในช่องเพจช่องเพจผมก็จักรวาล มามินิกมามินิคอมหาเหวอะไรสักอย่างก็แหละในช่อง Facebook นั่นแหละครับไปติดตามได้ครับผมผมจะทิ้งลิงก์ Facebook เอาไว้ครับผมใน Facebook ก็จะทำเรื่องเกี่ยวกับ comic เหมือนกัน แต่ผมจะเอาตัวพวก figure อะไรพวกนี้มาทำเป็นแอนิเมชันเอ้ยเอามาทำเป็น comic เหมือนฝั่งฝรั่งนั่นแหละครับ แต่มาผสมผสานระหว่างเอ่อ figure figure ที่จัดจัดจัดฉากวางเหมือนในอ่าช่องของ comic comic การ์ตูน comic ฝั่งฝรั่ง แล้วก็ใส่ช่องช่องพูดอะไรพวกนี้เหมือนกับอนิเมะ อ่านจาก ซ้ายไปซ้ายไปขวานะครับผมประมาณนี้ซ้ายไปขวาอะไรอย่างนี้ เพราะว่าผมถนัดการอ่านอะไรอย่างนี้ไปซ้ายไปขวาอยู่แล้วนะครับผมนะฮะแล้วก็ คูเอล่าก็ดูแล้วจบแล้วมันมากดราม่าก็ ก็มีเยอะอยู่นะก็มีเยอะอยู่แต่สำหรับตัวผมแล้วคูเอล่า ผมไม่สนใจว่าใครจะพากย์ผมสนแค่อย่างเดียวก็คือเนื้อเรื่องเป็นยังไงเนื้อเรื่องแม่งโคตรซับซ้อนซ่อนเงื่อนชิบหายเลยเหมือนละครไทยยังไงไม่รู้นะครับผมดูตอนแรกก็ไม่เข้าใจหรอกแต่พอดูรอบสองมันนั่นแหละกูเข้าใจแล้วแม่งเหมือนละครไทยชิบหายเลยนะครับผมฮะแต่ว่าดูได้ไหมก็ดูได้สนุกสนุกนะฮะไปหาดูกันนะ Cruella de Vil ในช่อง Disney Plus Hotstar นะครับผมอ่าแล้วเราก็มาข่าวของ Star Wars กันดีกว่า เยี่ยม อ่า Star Wars Vision Episode Preview นะครับผมเตรียมพร้อมกันในการดูเรื่องราวของสงครามดวงดาวในรูปแบบแอนิเมชันนะครับผมในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนี้นะครับผมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ขอบคุณจาก Story อ่าจากช่องอ่าจากเพจอ่า Galaxy Far Far Away นะครับผมนะฮะขอบคุณมากครับผมจากเพจนี้ครับผมที่เขาลงข้อมูลอะไรพวกนี้ผมก็มาเผยแพร่ต่อแล้วกันนะครับผมนะก็มันมี เจ็ดสตูดิโอใช่ไหมน่าจะมีเจ็ดสตูดิโอแล้วก็เก้าเรื่องนะครับผมนะฮะอันนี้ก็อะไรนะ ตำนานญี่ปุ่นบวกกับสมุ Star Wars ก็ซามูไรพเนจรใช่ไหมอ่าเราแม่งมีวงเล็บบอกว่าซิดด้วยอืมน่าดูอันนี้เหมือนเป็นช่องสตูดิโอที่เหมือนเคยทำเกี่ยวกับพวกแบ็กแมนอะไรหรือเปล่าน่าจะจำได้ผมน่าจะจำได้อยู่ก็คือมันเป็นอ่าแอนิเมชันเกี่ยวกับ The Movie Batman ที่แม่งหลงยุคไปอยู่ในยุคญี่ปุ่นโบราณยุคสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยไปต่อสู้กับโจ๊กเกอร์ก็ดีนะค่ายนี้ทำดีมากเลยนะครับผมดูดาบแดงนั่นสิโอ้แม่เจ้า เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกไม่ต้องมาพึ่งอะไรกับผมนะครับผมผมอ่านแต่ภาษาไทย <laughs> การผจญภัยของคายายากุซ่าอวกาศเฮ้ย ยากุซ่าอวกาศเลยแถวบ้านเขาเรียกว่านักอ่าพวกแก๊งอะไรอย่างงี้นะครับผมนะใน Star Wars ได้เอเลี่ยนกระต่ายสาวอืมเราไม่ค่อยได้เห็นเอเลี่ยนกระต่ายนะครับผมหรืออาจจะมีว่าแต่กูไม่ได้เห็น <laughs> แต่ใน comic อ่ะมีมีมันมี Easter egg อยู่มันเป็น comic อ่ะมีอยู่แต่ก็ต้องไปหากันดูเองนะผมชื่ออะไรผมจำไม่ได้ละแต่มันนานละจำได้อยู่ว่ามันมีกระต่ายที่เป็นตัวเอเลี่ยนอยู่ในเนื้อเรื่องของ Star Wars อยู่นะครับผมเรื่องนี้ก็น่าจะหนุกนะดูภาพแล้วอืม อันนี้หนุกแน่ๆ <laughs> กูจำไม่ได้ว่าใครเป็นค่าย ค่ายอนิเมะเรื่องนี้นะ แต่เท่าที่จำได้ก็คือ มันต้องเป็นเรื่องที่ดีแน่นอนอะไรเนี่ย เมื่อดาวทาทูอีนจัดคอนเสิร์ตร็อกสุดมันแห่งกาแล็กซี่ ดาวทาทูอีนแน่นอนต้องมีบุคคลคนนั้นแน่นอนนะครับผม จับบ้า มึงต้องอยู่แล้วล่ะไอ้เหี้ยจับบ้าต้องอยู่ในเนื้อเรื่องนี้ ถ้าไม่อยู่นะมึง The Twice Tweak to Work อะไรสักอย่างอะไรเรื่องราวของคู่แฝดแห่งด้านมืดและด้านสว่าง เส้นทางที่พวกเขาเลือกนะครับผมคิวลายคิวลายเส้นอย่างนี้ชัดเลยนะครับผม Stormtrooper ไอตัวข้างหลังมันคือ ซี ทรี โอ หรือตัวหนึ่งที่มันอยู่กับด็อกเตอร์พาสมาหรือเปล่าวะ ไม่รู้นะ แต่ตาแดงเงี้ยกูแม่งจำได้เลย ซี ทรี พี โอ ตาแดงตอนนั้นอะเออ ไอ้นี่ถืออะไรวะ มันต้องมีอะไรนั่นแน่เลยที่มันถืออยู่เนี่ยคริสตัลหรือเปล่าวะ น่าจะเป็นคริสตัลนะ อืม ผมชอบไอ้แก่เนี่ย ไอ้ตอน trailer อะ <laughs> มันหัวเราะกวนตีนใช่ไหมเจไดและพนวานต้องต่อกรกับชายชราลึกลับที่แข็งกล้าในพลังแห่งด้านมืด อืม เรื่องนี้ก็น่าดูอยู่ มันน่าดูหมดเลยนะ อันนี้อะไรเนี่ย ร่วมเป็นสักขีพยานในงานแต่งงานแห่งจักรวาล Star Wars ในพิธีแต่งงานมีแค่ตอนเดียวและเรื่องเดียวนะ episode สอง The Clone Attack of the Clone มีแค่นั้นแหละ อย่างอื่นกูก็ไม่เห็น ในวิวาเลยอย่างอื่นนะอย่างอื่นใน Clone Wars ก็ไม่เห็นว่ามีวิวานะ อืม ใช่ ใน Star Wars เราไม่เคยเห็นมีการจัดงานแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย อืม อันนี้อ่านได้แน่นอน อากา อากากิริ อากากิริ แปลว่าอะไร ใครก็ได้ช่วยตอบกูที เรื่องราวความรักอันน่าเศร้าของเจไดและเจ้าหญิง อ๋อ เจไดเหรอ เอ้ยไอไอฉากเนี้ยผมยังไม่เห็นใครที่เป็นเจไดใน ในลายเส้นนี้นะ แต่จำไอ้สองคนนี้ได้ไหม คนเนี้ย คนเนี้ย คนนี้กับคนเนี้ย ที่มันขี่ ขี่อะไรสักอย่างอ่ะ ใน trailer อ่ะ เออ มันมีแค่สองคนนี้นะ อย่างอื่นเราไม่เห็นเลย แต่แต่เห็นภาพวันนี้แล้ว เออ รู้จากสภาพแล้ว มันต้องเป็นเจ้าหญิงของไอ้ไอ้หานี่แน่ๆเลยอ่ะ ดูหน้าตาละนะ ขอบ เฮ้ย น่ารัก เหมือนอะไรนะ Astro Boy อะไรนั่นนะเจ้าหนูอะตอมอะไรนั่นน่ะ ที โอ บี วัน เรื่องราวอบอุ่นหัวใจของหุ่นดรอย ค้นพบความสามารถของตนเองขับยาน <laughs> ขับยาน ดูยังไงว่าขับยาน อีเหี้ยเก่งเงี้ยขับยาน The Night The Nine Jedi The Nine Jedi อ่ะถูกเปล่าวะ ไม่รู้อ่ะ การผจญภัยสุดอลังการของเด็กสาวในยุคที่ปราศจากเจได ชิบหายละ <laughs> ถ้ายุคก่อนปราศจากเจได ยุคปราศจากเจไดมีสองอย่างนะครับผม ก่อนมีเจได ก่อนที่จะมีคนล่วงรู้แห่งพลัง แล้วก็เกิดเป็นนิกายเจได กับหลังจากที่ไม่มีเจไดแล้ว ไม่มีเจได ไม่มีซิธ ไม่มีหาอะไรเลย อะไรอย่างเงี้ยครับผม ให้ผมเดานะ น่าจะอยู่ช่วงหลัง อ่า น่าจะอยู่ช่วงหลังประมาณนั้นนะ อยู่ประมาณนั้น จบแล้ว อ่า จบแล้ว ขอบคุณจากช่องเพจของ Story from a Galaxy Far Far Away นะครับผม ขอบคุณมากที่ให้ข้อมูลนะครับผม ผมเป็นแฟนคลับ Star Wars เรื่องนี้เลยนะครับผม รีวิวได้เลยว่า Star Wars Vision มี เก้า เรื่อง เจ็ด ค่ายสตูดิโอของญี่ปุ่น รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน และขอร้องพากย์ไทยเถอะ เหมือนเอ่อ The Bad Batch Clone Force เก้าสิบเก้า อ่ะ ที่แม่งพากย์ไทยเลยอ่ะ แม่งคือ คือมันลงปุ๊บ แม่งพากย์ไทยเลยอะไรอย่างเงี้ย เออ ดี อย่างเงี้ย ดีดี แล้วก็ Star Wars The Clone Wars นะครับผม พากย์ไทยหมดแล้วนะครับผม ซีรีส์ทั้งซีรีส์ พากย์ไทยหมดแล้ว ไปดูกันซะ ดูให้ ข้ามวันข้ามคืนไปเลยนะครับผม นะฮะ ช่วงนี้อาจจะมีงานเยอะก็เลยไม่ได้มารีวิวอะไรพวกนี้นะครับผม นะฮะ ก็ฝากผลงานไว้ที่ช่องเพจนะครับผม ถ้าใครอยาก ถ้าใครอยากไปดูที่เพจของผมก็ไปดูได้นะครับผม ก็ไปดูอยู่ใต้ อยู่ใต้วิดีโอนี้ครับผม ถ้าใครสนใจอยากติดตามผลงาน อยากติดตามเรื่องราวที่ผมจะมาโม้เรื่องเหี้ยอะไรพวกนี้อย่างนี้อีกนะครับผม บอกได้เลยว่าช่องนี้ทำเกี่ยวกับ Star Wars และเรื่องส่วนตัวล้วนๆนะครับผม แล้วก็คลิปหน้าจะเป็นอะไร คลิปหน้าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร เราจะรีวิวเรื่องอะไร หรือเราจะทำหาอะไรกันแน่นะครับผม อ่า คลิปหน้า ก็เจอกันนะครับผม ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ถ้าใครไม่ชอบก็เรื่องของมึงไม่ต้องกด dislike เพราะกดไปมึงก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไร มึงก็แค่ได้แค่กด dislike แค่นั้นเองนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ เหนื่อยจริงๆช่วงนี้ ใครอยากทำบุญ เลขอยู่ข้างล่างเว้ย